แป้มวันนี้ผมอยู่ที่ FITWHEY GYM นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงโปรแกรมตัวที่เป็นสำหรับคนที่เล่น หก เดือนขึ้นไปนะครับ เราเรียกโปรแกรมนี้ว่า back to back workout นะครับ เป็นลักษณะการเล่นการแบ่งระหว่างช่วงบนนะครับ upper body กับช่วงล่าง คือวันหนึ่งจะเล่นช่วงบน และอีกวันหนึ่งจะเล่นช่วงล่างนะครับ โปรแกรมนี้เหมาะสำหรับใครบ้างนะครับ โปรแกรมนี้เหมาะสำหรับคนที่เออเดี๋ยวแป๊บนะผมดูโน้ตที่ผมจดไว้นะ โปรแกรมนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ฝึกเกิน หก เดือนขึ้นไปแล้วนะครับ สาเหตุเป็นเพราะว่า หนึ่ง คือปริมาณเซตมันเริ่มเยอะ สอง ท่าบางท่าในนี้นะครับ เป็นท่าระดับกลางขึ้นไปนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกว่าท่าไหนเป็นระดับกลางท่าไหนง่ายนะ แล้วก็ เออโปรแกรมนี้เหมาะนะครับ ที่เห็นก็คือ สอง คนนี้ในแบบนะครับ คือจะต้องมี buddy นะครับในการฝึกโปรแกรมนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเพราะว่ามันจะเป็นการเล่นสลับกันไปสลับกันมาครับ มันจะช่วยในการจองเครื่อง แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ โปรแกรมนี้ถามว่าถ้าเกิดคนที่เล่นมา สิบ ปีแล้วเล่นได้ไหม เล่นได้ครับ ส่วนตัวนะครับ ผมกำลังจะใช้โปรแกรมนี้นะครับ เพราะว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องเอ่อกล้ามเนื้อด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหลังนี่พูดถึงตั้งแต่หลังลงไปยันขาเลยนะครับผม เพราะว่าคนที่เล่น weight ส่วนใหญ่นะครับ เป็น mirror muscle dominant ก็คือว่าเล่นแต่กล้ามเนื้อที่มันเห็นในกระจกนะครับ ก็คือว่าให้ความสำคัญกับหลังน้อย ให้ความสำคัญกับ hamstring น้อยกว่า quad นะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับท้องน้อยกว่าหลังด้านล่าง ฉะนั้นโปรแกรมนี้จะทำในทางกลับกันเลย คือจะเน้นด้านหลังนะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญด้านหน้าน้อยลง สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าแทนที่คุณจะยืนอย่างนี้นะครับ หัวไหล่หมุนเข้าอย่างนี้นะครับผม คุณก็จะเริ่มปรับ posture แล้วก็จะเริ่มยืนขึ้นอย่างนี้นะครับ posture โดยรวมจะดีขึ้นครับ สะโพกนะครับ แทนที่จะเป็นการแอ่นไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ มันก็จะเริ่มกลับขึ้นมาอย่างนี้ สิ่งที่คุณจะได้คือพละกำลังคุณจะมากขึ้น posture คุณจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็อาการบาดเจ็บถ้าคุณมีนะครับ มันก็จะดีขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ผมจะเข้าพูดถึงเอ่อ ช่วงบนก่อนครับ อย่างแรกเลยแน่นอนก็คือเรา warm up นะครับ แต่ผมพูดไปในวิดีโอที่แล้วนะว่า warm up ยังไงก็คือคุณแค่หมุนหัวไหล่นะครับ หมุนหัวไหล่นะครับ หมุนเอวนะครับผม เอาตามเท่าที่อยากจะรู้สึกว่า warm นะ แล้วแน่นอนก็เล่นด้วย weight ครับ เบาๆนิดหนึ่งแค่นั้นเองครับผม แล้วก็เดินบนลู่วิ่งนะครับ อย่างน้อยสักประมาณ สิบ นาที เพื่อเพิ่มอุณหภูมิร่างกาย ใน FITWHEY GYM นะครับ เราไม่มีแอร์ ฉะนั้นข้อดีก็คือว่าคุณจะ warm ได้เร็วกว่า แล้วก็มันจะไม่เย็นแล้วก็ไม่บาดเจ็บนะครับ เอ่อ ท่าแรกนะครับ ท่าแรกเราจะเล่นกันเป็นตัว เอ่อ เล่นหลังนะครับ เราจะเล่นหลังก่อนนะครับผม อ่ะ ไปที่ตรงนี้ครับ ผมฝากเอาตัววางเสียบตรงนี้หน่อย เอาตัวนี้ลงมา โอเค เอา โอเคครับ ยกขึ้นไปครับ แล้วก็น้ำหนักไปใส่ข้างละยี่สิบห้าปอนด์ก็พอครับ นะครับ ข้างละยี่สิบห้าปอนด์ครับ โอเค แล้วก็ เข็มขัดครับ ครับ โอเคครับแล้วก็ อันนี้เราจะเล่นท่านี้ครับเราเรียกท่านี้ว่า underhand rowing ครับ underhand rowing ก็คือว่าปกติ barbell row ท่านี้เป็นท่าระดับกลางครับฉะนั้นเนี่ยเออคุณจะต้องเล่นมาแล้วอย่างน้อยที่ผมบอกหกเดือนนะครับผมเพื่อที่จะนั่นฉะนั้นท่านี้เนี่ยคือแทนที่เราจับคว่ำมืออย่างนี้นะครับเราจับด้วยการหงายมือนะครับ ปึ๊บแล้ว balance ตัวเองออกมาครับคราวนี้วิธีคือเราทิ่มสะโพกไปข้างหลังนะครับทิ่มสะโพกไปข้างหลังแล้วปล่อยคานแล้วก็ดึงเข้ามาหาท้องล่าง นะครับการเล่นท่านี้อย่างนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเล่นเลยนะครับผมเข็มขัดนี่เราใส่ไว้เพื่อช่วยบล็อกหลังครับการที่เราเล่นท่านี้นะครับผมแล้วเราจับ underhand อย่างนี้นะครับจะทำให้การทำงานของบ่าน้อยลงนะครับเพิ่มการทำงานของ หลังช่วงกลางนะครับ เพิ่มการทำงานของหลังช่วงกลางครับ เดี๋ยวกล้องอ้อมมาถ่ายนี้ครับนะครับ ครับ โอเคนะครับเพิ่มการทำงานของหลังช่วงกลางถอยไปนะครับผมฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องการนะครับ เอ่อ ถ้าเกิดเราคว่ำมือนะครับตรงนี้จะทำงานเยอะนะครับผมแล้วก็เอ่อ เอ่อ forearm นะครับหรือว่าต้นแขนนี้จะทำงานเยอะนะครับพอเราหงายมือปุ๊บนะครับจะเหลือแค่ biceps ทำงานนะครับอันนี้เป็นท่าที่ดอเรียนเยชอบเล่นมากนะครับแล้วเขาก็เป็นคนหนึ่งที่หลังสวยที่สุดนะครับถ้าน้ำหนักเริ่มหนักนะครับคุณสามารถที่จะ เอ่อใช้ strap ได้นะครับคราวนี้ในขณะที่คนคนนี้เล่นอยู่อีกอันหนึ่งครับเราเรียกอันนี้ว่า back to back workout นะครับก็จะมีคนหนึ่งครับเล่นอกบน อกบนเนี่ยเบาะเราจะปรับประมาณสัก คือมันจะไม่ใช่ สี่สิบห้า องศา สี่สิบห้า องศาจะทำให้ไหล่เนี่ยเกิดการบาดเจ็บได้ง่ายครับ impingement ได้นะครับเพราะว่าศอกจะอยู่มุมนี้นะครับแต่เราจะปรับให้ต่ำกว่า สี่สิบห้า องศาหน่อย นะครับ แทนครับเอา ยี่สิบ ปอนด์อะไรก็ได้ครับไม่ไม่สำคัญเป็นแค่สาธิตครับ นะครับผมโอเค นะครับแต่ละคนจะรู้สึกว่าโดนอกบนไม่เหมือนกันนะครับอ่ะปึ๊บลงไปนะครับปึ๊บครับผมแล้วก็ดันนะครับ คราวนี้เวลาดันนะครับเขาจะหุบศอกมากเกินไปนะครับถ้าเราต้องการกล้ามเนื้อเราจะกางอย่างเดียวนิดนึงดันขึ้นครับ ปึ๊บครับผมให้ดัมเบลขึ้นมาชนกันข้างหน้าครับขึ้นมาชนกันนี้ครับผม เดี๋ยวกล้องถอยไปนิดนึงครับแล้วจับมาที่ผมนิดนึงคือ ถ้า ถ้าเกิดเรางอศอกแล้วเราดันอย่างนี้นะครับจะทำให้เราดันน้ำหนักได้มากเหมาะกับเวลาที่คุณใช้น้ำหนักมากๆแต่ถ้าเกิดคุณต้องการเพื่อกล้ามเนื้อครับคุณต้องกางศอกนิดนึงครับแล้วดันให้มันจบตรงหน้านะครับเมื่อคุณดันแล้วจบตรงหน้าเกิดอะไรขึ้นครับพอคุณดันแล้วจบตรงหน้านะครับ คุณจะได้อกบนซึ่งอย่างนี้ถ้าคุณจบตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่ได้อกบนถูกไหมครับฉะนั้นเราต้องการให้มันจบตรงนี้ปึ๊บโอเคครับ โอเคพอครับ ทั้งสองท่านี้นะครับก็คือว่ามันจะเป็น buddy workout ไงฉะนั้นคือพอคนหนึงเล่นหลังเสร็จนะครับเขาก็จะวิ่งมาเล่นอกนะครับอีกคนหนึงเล่นอกเสร็จก็จะวิ่งไปเล่นหลังนะครับจะเห็นว่าสองอันนี้ค่อนข้างใกล้นะครับมันไม่สำคัญนะว่าท่าอะไรสำคัญว่ามันต้องใกล้เพราะว่าไม่งั้นปัญหาคืออะไรถ้าเล่นคนเดียวนะครับคุณเล่นนี้อยู่นะครับแล้วคุณกำลังจะมาต่อนี้เครื่องคุณโดนเอาไปแล้วฉะนั้นโปรแกรมนี้เลยจำเป็นต้องมี buddy นะครับ แล้วก็ท่านี้เป็นท่าแรกนะครับฉะนั้นคุณต้องการที่จะมันเป็นท่าสร้างขนาด คุณต้องเล่นสักประมาณเซตหนึ่งก็ประมาณสักแปดครั้ง นะครับแปดครั้งหมดแรงนะครับแล้วก็ระยะเวลาพักเนี่ย ทั้งสองท่าเนี่ยเป็นท่า compound นะครับ เรา ทำทั้งหมดสี่เซตนะแต่สี่เซตในที่นี้ คือตัว underhand ตะกี้นี้ นะครับ นับแล้วก็เล่นอันนี้ แล้วค่อยนับหนึ่งนะครับก็คือสองเครื่องเนี้ยนับหนึ่งเซตนะครับแล้วก็พักสักประมาณ สี่ถึงห้า นาทีแล้วแต่ความรู้สึกคุณนะถ้าคุณรู้สึกคุณยังเหนื่อยอยู่คุณก็พักเพิ่มได้เป็นห้านาทีแต่ห้านาทีคือ maximum นะครับแล้วคุณก็ทำอย่างนี้วนสี่รอบอันนี้ก็ท่าแรกนะครับ ท่าที่สองครับผมจะวนอยู่ในโซนนี้นะครับเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการคือ เรากำลังสมมุติสถานการณ์ว่ายิมไม่ได้โล่งเหมือนตอนกลางวันนี้นะตอนเย็นคนเยอะมากนะครับผมฉะนั้นเราต้องการที่จะไม่แทบจะไม่เปลี่ยนอุปกรณ์เลยนะครับใช้อุปกรณ์เดิมๆอ่ะปรับเก้าอี้ขึ้นมาเราไปเล่นไหล่ครับ ครับผม อันต่อไปนะครับจะเป็นไหล่กับบ่านะครับผมเออไหล่กับบ่าจริงๆเป็นกล้ามเนื้อกึ่งๆตรงกันข้ามกันนะครับเพราะว่าในจังหวะที่ดันไหล่ขึ้นเนี่ยไหล่ทำงานแต่พอจังหวะลงครับบ่าจะเป็นตัว stabilize นะครับฉะนั้นในที่นี้เราจะเล่นไหล่คู่กับเล่นบ่ายังคงอยู่ช่วงบนเหมือนเดิมนะครับโอเคครับเราจะเริ่มจากท่า shrug ก่อนครับผม อันนี้เราปรับเก้าอี้รอไว้เฉยครับแนะนำเก้าอี้รอครับ อ่าครับผมเล่น shrug ครับหยิบลูกอะไรก็ได้ครับ ยี่สิบห้าโลก็ได้ครับตรงนี้ครับข้างหน้า ครับ คราวนี้วิธีเล่น shrug คือนะครับแขนนะครับแขน แขนอย่างงออย่างนี้นะครับถ้าคุณงอแขนนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือตรงนี้จะอักเสบถ้าน้ำหนักมันมากๆนะครับสิ่งที่คุณต้องการคือคุณต้องการปล่อยแขนลงไปเหมือนกับ คุณไม่มีข้อศอกเพราะคุณมีข้อต่อแค่ข้อต่อเดียวคือข้อต่อตรงหัวไหล่นะครับและสิ่งที่คุณจะทำคือคุณพยายามจะเอาไหล่ขึ้นมาแตะหูนะครับ ในความเป็นจริงคุณทำไม่ได้แน่นอนครับ อย่าทำอย่างนี้นะครับคือผมหมายถึงให้ดึงสองข้างพร้อมมันไงนะครับคุณดึงขึ้นมานะครับผมแล้วก็อย่าก้มคอไปข้างหน้าอย่างนี้เราไม่ก้มครับเรามองตรงนะครับพอก้มคอปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับคอจะเสียนะครับผมแน่นอนในเวลาน้ำหนักหนักมันก็มีบ้างนะแต่ว่าอันนี้เรากำลังพูดถึงแบบว่าวิธีที่ถูกต้องเป็นยังไงถ้าเกิดคุณจะไปเล่นเพื่อเพิ่มความเข้มข้นนั้นก็เป็นก็เป็นเรื่องของคุณนะครับ เอ่อ ท่านี้เนี่ยเราจะเล่นจำนวนครั้งสูงหน่อยนะครับ จำนวนครั้งเนี่ยที่โอเคสำหรับบ่านะครับ ควรจะอยู่ประมาณสัก ควรจะอยู่ประมาณสิบห้าทีนะครับผมแล้วก็เออ ตอนนี้เราก็จะมาเล่นไหล่นะครับผมอ่ะครับผมเล่นไหล่เอาสิบปอนด์ก็ได้ครับ เราแค่สาธิตเฉยๆครับโอเค นะครับ คราวนี้ท่านี้ครับคือเล่นไหล่นะครับเอ่อตัวเล่นไหล่เนี่ยจริงๆมันจะมีเก้าอี้ที่โอเคกว่านี้นะคือเก้าอี้ที่ไม่ไม่ได้สูงถึงขนาดนี้นะครับผมเอ่อเดี๋ยวไปเอามาให้เขาดูได้นะครับแต่ว่านี่เรากำลังสมมุติสถานการณ์นะว่าถ้าคุณหาไม่ได้นะครับคุณก็สามารถใช้เก้าอี้แบบนี้ได้อ่ะครับผมเล่นดูครับ ครับเราจะดันครับลงมาถึงหูถึงหูนะครับ ลงมาปุ๊บช้าๆใจเย็นให้แกนดัมเบลอยู่ตรงหูพอดีนะครับ ถ้าคุณลงมาต่ำกว่านั้นแล้วเป็นอย่างนี้นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ คุณจะเจ็บหัวไหล่นะครับกับข้อศอกเพราะว่ากล้ามเนื้อที่ทำงานอยู่ภายใต้นี้นะครับผมคือ supraspinatus นะครับคือมันเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กๆที่อยู่ในข้อต่อนะครับเห็นไหมครับเขาจะเจ็บแล้วพอดันดันขึ้นมาปุ๊บ แต่ว่าในในมุมข้างล่างเนี้ยกล้ามเนื้อไหล่ไม่ได้ทำงานเพิ่มขึ้นแล้วนะครับฉะนั้นคุณต้องการที่จะลงถึงหูนะครับพอคุณลงถึงหูสังเกตดูเกิดอะไรขึ้นนะครับ เก้าสิบองศานะครับอันนี้คือจุดที่หนักที่สุดแล้วไม่มีอะไรหนักกว่านี้แล้วถ้าคุณลงไปตรงนี้นะครับมันก็เป็นแค่แย้งเพื่อช่วยขึ้นไปเท่านั้นเองนะครับ กล้ามเนื้อไหล่เนี่ยเราจะเล่นหนักหน่อยนะครับผมเพราะว่าไหล่ค่อนข้างมีไฟเบอร์ขาวเยอะเราจะเล่นประมาณสักแปดทีนะครับเหมือนเดิมครับตัวตะกี้นี้ประมาณสิบ สิบสอง สิบห้าใช่ไหมกลับไปกลับมากับไหล่นะครับคุณจะทำร่วมกันทั้งหมดสี่รอบนะครับผมเห็นไหมใกล้กันมากนะครับผมฉะนั้นจะไม่มีใครมาแย่งเก้าอี้คุณได้นะครับผม โอเคท่าต่อไปครับ ท่าต่อไปนะครับเป็น เออผมบอกกันตะกี้นี้นะครับพัก สองถึงสาม นาทีท่าแรกจะเป็น สี่ถึงห้า นะอันนี้จะเป็นมัดเล็กลงมานะครับเราก็จะเริ่มพัก สองถึงสาม แล้วเพราะว่าดูดูขนาดนะครับหลังมันเมื่อเทียบกับไหล่แล้วมันมันเล็กกว่ากันเยอะต่อมานะครับจะเป็นกล้ามเนื้อมัดที่เล็กที่สุดแล้วก็คือหน้าแขนกับหลังแขนนะครับคราวนี้หน้าแขนเออหลังแขนเนี่ยวิดีโอที่แล้วผมพูดไปแล้วท่านี้ผมไม่อยากจะเอาท่าเดิมผมต้องการทำ lying dumbbell extension ครับซึ่งเป็นท่าที่ดีมากปรับเก้าอี้ลงมาให้มันเป็น incline นะครับ incline ต่ำนะครับผม อันนี้ผมจะพูดถึงท้องแขนก่อนนะ ไม่ครับ incline ขึ้นขึ้นมาหน่อยครับ ได้ครับ ครับผมคราวนี้ lying dumbbell extension คืออะไร คือท่านี้ครับ คือเราไม่ได้ซ้อมไม่มีสคริปต์ไงแล้วผมเลยไม่แน่ใจว่า นายแบบทั้งสองเขาจะท่านี้เปล่านะครับเป็นท่านี้นะครับ นะครับท่านี้เนี่ยจะเป็นท่าที่เล่น triceps ที่ค่อนข้าง mass นะครับโปรแกรมนี้เราจะไม่ค่อยเน้นท่า isolation เลยเราจะเน้นแต่ท่า mass mass ท่าที่เรายกน้ำหนักได้เยอะๆท่าที่แบบว่าเป็นแบบ เป็นฝรั่งเขาเรียกแบบ เป็นเอ่อ เป็น bread and butter คือเป็นเนื้อเค้กครับไม่ใช่ท่าแต่งหน้าเค้กนะครับผมแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวลองเล่นดูครับเล่นแบบทีนี้ที่ผมเล่นนะครับ ท่าชื่อว่า lying dumbbell tricep extension นะครับปึ๊บ ครับผม ศอกเขาจะให้มันตั้งตรงไว้นะครับแล้วก็หุบไว้ในประมาณนึงครับไม่ต้องหุบเวอร์นะครับปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติครับ ครับผม ลงไปเท่าที่เท่าที่รู้สึกว่า triceps ตึงนะอย่าลงอย่างนี้นะครับโทษทีครับอย่าลงอย่างนี้ นะครับเห็นไหมมุมศอกเกิดอะไรขึ้นนะครับตรงนี้จะทำให้เกิด tendonitis นะจะทำให้เป็นแบบเหมือนกับพวกศอกบาดเจ็บนะครับว่าง่ายๆ นะครับจำนวนครั้งที่คุณควรเน้น คือด้วยโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมหนักนะครับคุณใช้ข้อศอกหนักมาแล้วในท่าดันอกคุณใช้ข้อศอกหนักมาแล้วในท่าดันไหล่ ฉะนั้นอันเนี้ยคุณไม่ต้องการที่จะไปทำให้ข้อศอกมันช้ำกว่าเดิมคุณต้องการจะเล่นสิบห้าทีนะครับเล่นแบบปั๊มๆควบคุมได้นะครับ โอเคครับเรียบร้อย นะครับสลับกันเลยในเก้าอี้ตัวเดียวกันครับผมแต่จะปรับมุมเก้าอี้ขึ้นมานิดนึงครับปรับมุมเก้าอี้ขึ้นมานิดนึงครับปรับขึ้นมาสักมุมหนึ่งนะครับ เราจะเล่นท่าที่เป็นท่า mass เหมือนกันครับแล้วก็ได้ biceps หัวสั้นคือโดยปกติเนี่ยท่าปกติที่เราเล่นกันเนี่ย barbell curl ครับแขนจะอยู่ข้างๆลำตัวนะครับหรือเวลาที่เราเหวี่ยงหน่อยก็จะอยู่ข้างหน้าลำตัวนะครับ ในเวลาเดียวกันถ้าเราเอาแขนไปข้างหลังลำตัวนะครับ มันก็จะได้ biceps หัวสั้นนะครับซึ่ง เรามักจะไม่ค่อยได้เล่นกันเพราะว่าคือท่านี้มันยกได้เยอะกว่าไงฉะนั้นเราต้องการท่าบางท่าที่จะล็อกร่างกายให้อยู่ในจุดที่แขนอยู่ข้างหลังลำตัวนอนลงครับ biceps นะครับ seated incline ครับ โอเคครับใจเย็นนะครับผม คราวนี้หงายมือครับ คือผมอยากให้ทุกคนหงายมือนะแล้วก็ท่านี้ไม่ต้องแปลกใจถ้าเกิดคุณ curl อยู่สามสิบคุณยกท่านี้สิบห้าก็จะเริ่มหนักแล้วครับผมฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องการคือ เห็นไหมครับแขนเขาอยู่ข้างหลังลำตัวแล้วนะครับตามที่ผมบอกกล้องออกไปไม่เป็นไรเขาเห็นอยู่นะครับงัดขึ้นมาครับปึ๊บ รู้สึกตึงโอเคแล้วปล่อยกลับลงไป นะครับไม่ต้องสุดนะครับแล้วขึ้นปล่อยกลับลงไป ขึ้นมาครับ ไม่ต้องสุดนะครับผม เราไม่ต้องล็อกข้อศอกออกนะครับผมเราพยายามเป็น constant tension ครับ constant tension constant tension คือพยายามบีบต่อเนื่องครับกล้ามเนื้อไบเซปเป็นกล้ามเนื้อที่สร้างไม่ได้ด้วยน้ำหนัก คือหมายถึงว่ามันไม่ตอบสนองต่อน้ำหนักได้เยอะกับคนส่วนใหญ่นะพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ว่ามันตอบสนองต่อต่อการ เอ่อต่อการเอ่อต่อจำนวนครั้งแล้วก็ต่อการ ทำงานต่อเนื่องก็คือแบบไม่พักนะครับผมใช่แล้วมันจะโตนะครับผม โอเคครับผมฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันครับประมาณสิบห้าทีนะครับหรือบางทีถ้าเรารู้สึกรู้สึกว่าอยากจะลองอะไรแปลกๆนะครับเราก็อาจจะเล่นได้ถึงยี่สิบทีนะครับผมครับ เอ่อ ต่อมานะครับเราก็จะเล่นตัว ท้องนะครับ เราก็จะเล่นท้อง เราจะเล่นท้องสักประมาณสี่เซตนะครับผมในสี่เซตเนี้ยก็คือ เราจะเล่นโทษโทษทีครับเราจะเล่นท้องมาสิบสองเซตแล้วก็จะเล่นประมาณสักสามท่านะครับฉะนั้นผมจะพาไปดูว่า ว่าเออท้องในเล่นท่าไหนบ้างนะครับแต่ท้องเนี่ยจะไม่เหมือนกับพวกนี้ละท้องจะเป็น straight set ก็คือจะไม่ได้เป็นแบบไปกลับไปกลับแล้วนะครับอันนี้จะเป็นแบบสลับกันไปกลับไปกลับอ่ะเดี๋ยวตามมานะครับท้อง ท้องท่านี้ก็ได้นะครับปรับขึ้นมาเล่นสี่ข้างนะครับ อันนี้เมื่อกี้นี้พอดีผมเห็นเครื่องเล่นท้องไม่ว่างนะครับมีพี่ลูกค้าเล่นอยู่เราก็จะอินพไว้นะครับปรับขึ้นครับ ปรับตัวความยาวขึ้นเล่นตัวนี้แทน ครับ แล้วปรับตัวนี้ครับ ได้ไหมครับยาวพอไหมครับ แทนหันหน้าเข้าหากล้องครับ มันอยู่ด้านนี้นะครับผม สิ่งที่เราต้องการกับท่านี้คือว่าเราต้องการปรับให้มันสูงประมาณข้อสะโพกนะครับถ้าต่ำกว่านั้นนะครับเอ่อ ที เอฟ แอล band หรือว่าไอ้ต้นขาด้านข้างเนี่ยมันจะค่อนข้างตึงมากนะครับผม เอ่อ แล้วลองเล่นดูครับ โอเคครับ ครับผม จังหวะที่ขึ้นมานะครับพยายามบีบไว้แต่ไม่ต้องกดตัวไปสุดนะครับถ้าเกิดสมมติกดตัวสุดดูกดตัวสุดกดตัวสุดกดตัวสุด เจ็บนะครับไม่ได้เจ็บกล้ามเนื้อนะครับเจ็บหลังนะครับผมเพราะว่าไอ้ไขสันหลังมัน hyperextend อย่างนี้นะครับผมคือไขสันหลังเราเป็นแนวนี้ใช่ไหมแล้วพอมันบีบมากๆครับผมเหมือนมันสีกันถ้าคุณทำอย่างนี้บ่อยพอนะครับคุณจะเป็นโรคกระดูกสันหลังอะไรสักอย่างฉะนั้นคุณต้องการขึ้นมาครับผมตัวนี้คือกล้ามเนื้อ oblique oblique มันทำงานแค่ช่วงนี้แค่นั้นเองนะครับผม นะครับ oblique คือตัวนี้ ตัวที่อยู่ด้านข้างที่เป็นฟันปลานี่นะครับ นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณลงลึกมากนะครับมันก็ไม่มีผลอะไรถ้าคุณขึ้นสุดๆนี้มันก็ไม่มีผลอะไรนะครับ คุณรู้แหละถ้าเกิดคุณลองทำดูนะครับไอ้กล้ามช่วงนี้ tension แน่นอนสลับสองข้างนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปท่าต่อไปนะครับ โอเค อ่ะท่านี้เดี๋ยวให้คุณเป๊กเล่นนะครับ ท่านี้จะเป็นท่าผมว่าเป็นท่าสร้างขนาดของกล้ามท้องที่ดีนะเราต้องการให้กล้ามท้องมีขนาดนะเพราะว่าถ้าไม่มีขนาดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันจะไม่ลึกไม่ชัดนะครับผมคุณต้องการให้มีกล้ามท้องที่หนาครับนึกออกไหมครับให้มันหนามันเป็นลูกๆนะครับเอ่อเปอร์เซ็นต์ไขมันที่ต่ำก็เป็นส่วนหนึ่งครับแต่ว่ากล้ามท้องที่หนาเนี่ยจะทำให้คุณมีร่องชัด อ่ะครับผม ครับ อันนี้จะเป็น ab crunch machine นะถ้าที่ยิมคุณคุณเล่นยิมอื่นเนี้ยคุณก็สามารถหาเครื่องคล้ายๆกันได้แต่ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ดีมากตอนแรกผมจะให้เล่นตัวนี้ตัวแรกแต่พอดีว่าเครื่องไม่ว่างแต่ที่บอกไงว่ามันไม่สำคัญในเรื่องของลำดับของเครื่องแน่นอนถ้าเกิดจะเอาเหตุผลมานั่งคุยกันน่ะยังไงมันก็มีอยู่แล้วแต่มันสำคัญแค่ว่าถ้ามันไม่ว่างคุณเล่นอะไรแทนได้เพราะว่าสุดท้ายนั่นคือ นั่นคือสิ่งที่ทำได้จริงแล้วนั่นน่ะ คือสิ่งที่ทำให้เกิดผลลัพธ์สูงสุดนะครับไม่ใช่มานั่งยืนรอคนอื่นเขาเล่นสิบห้านาทีแล้วก็บอกว่าเขาจองเครื่องเขาไม่ได้จองเครื่องเขาแค่มาเล่นก่อนคุณนะครับผมแต่ถ้าเขาเล่นโทรศัพท์ก็อีกอย่าง ครับ ลงมาครับครับผม นะครับสิ่งที่เขาทำคือนะครับเขาจะพยายามหุบศอกนิดนึงครับถ้ากางศอกกล้ามท้องจะไม่ทำงานครับหุบศอกครับและการทำงานจะง่ายกว่านะครับผม เครื่องมันค่อนข้างบอกแล้วว่าอะไรตายตัวนะครับสิ่งที่คุณต้องระวังคือถ้าเกิดคุณใช้น้ำหนักมากเกินครับกดขึ้นมาครับกดขึ้นมา ครับนะครับมันจะรู้สึกปวดหลังนะครับผมแล้วก็ตึงข้อสะโพกนี้แทนถ้าคุณตึงข้อสะโพกแล้วคุณปวดหลังแปลว่าน้ำหนักนั้นมากเกินครับผมเพราะว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องเป็นกล้ามเนื้อมัดที่เล็กกว่านะครับพละกำลังน้อยกว่าข้อสะโพกเยอะมากนะครับ คุณคิดดูข้อสะโพกคุณทำอะไรได้บ้างครับข้อสะโพกคุณสควอตได้ข้อสะโพกคุณแบบพลังมันเยอะมากนะครับแต่กล้ามท้องมันเป็นกล้ามเนื้อมัดที่เล็กมากเมื่อเทียบกับ ความแข็งแรงของของข้อสะโพก โอเคครับ ท่าต่อไปครับเราจบด้วยท่าสุดท้ายนะครับเอ่อ plank มีใครทำ plank ได้ไหมครับทำนี้ได้ไหมโอเคท่า plank ไป ครับผม plank คู่เลยก็ได้ครับโอเคได้ครับคุณแป๊ก plank ได้ไหมครับโอเค plank ครับ เริ่มนะครับผม ครับนะครับท่า plank เนี่ยนะครับผมคือเราพยายามให้ตัวมันตรงนะแล้วหน้ามองตรงนิดนึงครับผมพอหน้ามองตรงมันจะเริ่มหนักถูกไหมครับผมแล้วเราก็ค้างไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะครับแต่สิ่งที่เราต้องพยายามรักษาคือในหนึ่งนาทีเนี้ยเราต้องพยายามเกร็งท้องไปด้วยนะครับผมแล้วก็รักษาลำตัวให้นิ่งนะครับถ้าเกิดสมมติว่าโก่งโก่งโก่งสะโพกขึ้นเบาลงไหมครับ เบาลงถูกไหมครับเพราะว่าข้อสะโพกเข้ามาช่วยแล้วก็พวกน่องพวกอะไรเข้ามาช่วยนะครับในเวลาเดียวกันครับผมถ้าเกิดเอาเอาแขนไปข้างหน้าครับเอาแขนไปข้างหน้าไกลๆครับรักษาตัวให้ตรงหนักขึ้นไหมครับ ครับผมหนักขึ้นถูกไหมครับผมฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะเอ่อ นำตรงนี้ไปแล้วก็ปรับเข้ากับระดับการฝึกของคุณนะครับฉะนั้นนะตรงนี้ก็จบเอ่อ upper body workout แล้วนะครับผม คัด